สุขภาพของคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้จากไพ่4กองนะคะ กองที่1 2 3 4ค่ะ ทำสมาธิค่ะสักครู่นะคะ เลือกไพ่กองที่คุณชอบเพื่อจะให้ไพ่บอกว่าคุณสุขภาพคุณเป็นอย่างไร ใบที่1สุขภาพยังดีอยู่ค่ะแข็งแรงดีอยู่ค่ะ ที่2ต้องระวังป่วยนะคะใครที่เลือกกองที่2ค่ะ มันเช็คสุขภาพนะคะต้องไปเช็คสุขภาพค่ะ ที่3สุขภาพยังดีอยู่ค่ะยังแข็งแรงดีอยู่เพราะว่าลักษณะนี้เป็นไพ่เด็กค่ะเป็นไพ่เด็กที่มีความสามารถ ยังดีอยู่ค่ะ ใบที่4ค่ะสุขภาพก็ยังดีอยู่นะคะ ค่ะแต่เอามือไพ่หลังก็อาจจะมีปวดเมื่อยแขนบ้างค่ะแต่โดยรวมแล้วสุขภาพดีค่ะ ก็ขอให้สุขภาพดีกันทุกคนนะคะ